รักรักพง รักหน้ารักหลัง จนเป็นพระโพธิรักษ์สมณะโพธิรักษ์ในวันนี้ ผมเรียกว่าพ่อท่านพระโพธิรักษ์ พ่อท่านพระโพธิรักษ์ได้เริ่มตั้งแต่ข้าวหม้อแกงหม้อนั่นคือความรัก ทีละเล็กทีละน้อยจนกลายเป็น bomb of love bomb of love ลูกเล็กๆสุดท้ายก็มาเป็นหมู่กลุ่มเราเรียกว่าพวก เป็นพวกแล้ว พวกที่จะไปลาก คนอื่นไป
ไปไหน
นิพพาน นั่นจุดหมายปลายทางของความรักที่แม่นเป้าเข้าประเด็นจริงๆเพื่อ พวกมากลากไปนิพพานเท่านั้นนี่คือความรักของพ่อท่านที่บริสุทธิ์ความบริสุทธิ์เท่านั้น ที่จะเอาชนะทุกสิ่งทั้งโลกได้ในที่สุดเพราะนั้นแต่ละคนหรือแต่ละใครที่เข้ามาถ้าพวกมาก9 คน 10 คนไปลากคุณคนหนึ่งไม่ไปแล้ว100 คน 1,000 คนไปลากคนคนหนึ่งไม่ไปแล้วไม่ยอมไปไม่ยอมไปนิพพานแล้ว แน่นอนครับตัดสินได้เลยว่าคุณนี่ชั่วมาก ชั่วมาก เลวมาก กิเลสมาก วิบากกรรมมากบาปหนาครับ